สรุปข่าวรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่านมีภารกิจดังต่อไปนี้ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดน่าน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้การบริหารราชการจังหวัดน่านเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเกิดประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมพระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดชชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดน่าน โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานการประชุม ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกา นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน และนายวัฒนากุณะ นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดน่าน และประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดน่าน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดน่าน โดยมีนางสาวอัมพรเปรมปรี แรงงานจังหวัดน่าน เป็นประธานการประชุมวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน เพื่อพิจารณาร่างแผนเผชิญเหตุภัยแล้ง ภัยจากไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และภัยหนาวจังหวัดน่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมพระเจ้าสุริยพงษ์ผริตเดชชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดน่าน โดยมีนายวิสิทธิ์ทวีสิงห์ ปลัดจังหวัดน่าน เป็นประธานการประชุม ต่อมาเวลา สิบนาฬิกา นายวิษณุกร ปุญญกาญจนะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวณัฐยากองแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และพนักงานราชการเฉพาะกิจ ร่วมโครงการสร้างการรับรู้ความปลอดภัย และอาชีวอนามัยแรงงานนอกระบบภาคเกษตร เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงาน และลดปัจจัยเสี่ยงต่อการสัมผัสสารเคมีอันตราย เพื่อขับเคลื่อนความปลอดภัย และอาชีวอนามัยของประเทศไทย ให้ครอบคลุมแรงงานทุกกลุ่ม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ หนึ่ง ซึ่งจัดโดยศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต ห้า ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านน้ำเกียน ตำบลน้ำเกียน อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน จัดประชุมข้าราชการและพนักงานราชการ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อชี้แจงตัวชี้วัดของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิจารณาผลการประเมินตัวชี้วัดร่วมของกรม และการสร้างการรับรู้ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน และพนักงานราชการเฉพาะกิจ ร่วมโครงการสร้างการรับรู้ความปลอดภัยและอาชีวอนามัยแรงงานนอกระบบภาคเกษตร รุ่นที่ สอง เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงาน และลดปัจจัยเสี่ยงต่อการสัมผัสสารเคมีอันตราย เพื่อขับเคลื่อนความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทย ให้ครอบคลุมกลุ่มแรงงานทุกกลุ่ม ณ ศูนย์ข้าวชุมชน ตำบลฝายแก้ว อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอรรถกร นวลกระจ่าง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ได้เข้าเยี่ยมสานต่อโครงการแรงงานพันธุ์ดี ณ บริษัทดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่ จำกัด ตำบลสถาน อำเภอปัว จังหวัดน่าน โดยมีคุณพิมพร รุ่งรัชตวานิช กรรมการผู้จัดการให้การต้อนรับ